สวัสดีครับผมDANAI MALARATนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวาดปากด้านข้างนะครับ ก็เราวาดหน้าตรงไปแล้วนะครับแล้วก็เรานี้วันนี้เราจะมาวาดปากด้านข้างกันนะครับเริ่มกันเลยนะครับ ขีดเส้นตรงนะครับเหมือนเดิมนะครับ ประมาณเจ็ดเซนนะครับ ขีด แบ่งกึ่งกลางนะครับ ก็ขีดเส้น ตั้งฉากตัดเลยนะครับ ประมาณสองเซนนะครับ นี่นะครับ ขีดเส้นนี้ นี่ครับ แบ่งตามรูปนะครับ ตามที่ผมร่างไว้นะครับ ต่อไปขีดสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ อย่างนี้ ลากจากจุดนี้นะครับมาจุดนี้ จุดใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นเส้น layout นะครับเราวางฟอร์มให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่นะครับ คร่าวๆนะครับไม่ต้องเอา รายละเอียด เริ่มแบ่งรูปเส้นกึ่งกลางนะครับปากเพื่อให้เข้ารูปมากขึ้นนะครับเราจะยกมุมปากนี้ขึ้นหน่อย แบบนี้นะครับ จากนี้ครับประมาณห้ามิล นี่นะครับ ยกมุมนี้นะครับ ยกขึ้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลากลง นี่มันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เกิดสามเหลี่ยมนี้ขึ้น ยกขึ้น สร้างจุดตัดของมุมปากนี้นะครับ ตามภาพเลยนะครับ ที่ผมให้มุมปากยกนิดนึงเพื่อให้ดูเหมือนว่ามีมุมยิ้มนิดนึงนะครับมุมปากยิ้มนิดนึง คราวนี้ส่วน ริมฝีปากด้านบนนะครับขอบบน จะมีร่องปากร่องตรงกลางระหว่างปากนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ตีโค้งครับ โค้ง อย่างนี้นะครับ ตามรูปนะครับจะได้ปลาโลมาเอ้ยปลาวาฬนะครับรูปปลาวาฬอย่างแบบนี้อันนี้เป็นปากที่เราจินตนาการขึ้นนะครับ เป็นรูป ปลาวาฬอย่างนี้นะครับ ส่วนปากด้านล่างนะครับ จากสามเหลี่ยมนี้ครับ ตีโค้งนะครับลบมุมนี้หน่อยหนึ่งอย่างนี้นะครับ นี่ จะโค้งนิดนึงนะครับจะตรงก็ไม่ไม่เชิงตรงนะครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ ตามเส้นของ ของอ่า สามเหลี่ยมเลยครับให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาร์กแสงนะครับ ให้แสงเข้าด้านนี้นะครับอย่างนี้ นี่ครับแสงเข้าด้านนี้ อ่าเราก็จะมาร์กแสงตรงนี้ไว้อย่างนี้ประมาณนี้ เป็นริมฝีปากล่างครับริมฝีปากบนไม่ถูกแสงนะครับเราก็จะแรงเงาทึบไปเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับเริ่มแรงเงาทึบ แรงแบบแรงเงาทึบเป็นน้ำหนักกลางๆก่อนนะครับไม่ไม่ต้องเข้มมากครับใช้ใช้ด้าน เรียบของดินสอนะครับถูครับ นอนดินสอให้ขนานกับกระดาษนะครับแล้วก็ แรงเงา ด้านล่างก็แรงเงาระยะกลางนะครับน้ำหนักกลาง แล้วก็เว้นแสงที่สว่างไว้ แบบนี้กันนะครับตอนนี้เราได้เหมือนกับเป็นรูปหัวใจนะครับ ต่อไป เราจะแรงเงา step ที่สองนะครับก็คือเพิ่มน้ำหนักจากสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับที่เข้มที่สุดตรงนี้นะครับ จากสามเหลี่ยมตรงนี้ที่เข้มที่สุดที่เรายก ขึ้นเป็นอีกน้ำหนักหนึ่งคือเข้มกว่าระยะเดิมนะครับ กึ่งกลางนี่ครับเดิน นี่ครับกึ่งกลางไล่ขึ้นนะครับแรงเงาแบบไล่ขึ้น นะครับ นี่ผมใช้การถูนะครับไม่ได้ใช้เส้นสโตกเส้นนะครับถูแบบใช้ปลายดินสอถู นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็เหมือนเดิมครับลงมาประมาณห้ามิลนะครับ ไล่ลงมา แรงเงาแบบไล่ลงมานะครับ อันนี้ไล่ขึ้นนะครับอันนี้ไล่ลง ริมฝีปากล่างแรงเงาจากบนลงล่างนะครับไล่ลงมา <coughs> ส่วนอขอบปากนะครับก็เราก็จะแรงเงามุมนี้เข้ม ถูนะครับผมจะนอนดินสอนะครับถู นะครับแล้วตรงนี้ครับ ระยะประมาณสองมิลนี่เราก็แรงเงาเข้มนะครับ มุมนี้จะเข้มนะครับ นะครับแรงเงาเกินที่เรา mark ไว้นะครับ ตรงนี้ผมจะเว้นไว้ประมาณมิลครึ่งนะครับเป็นแสงสีขาว ตรงขอบนะครับจะจะไม่แรงเงานะครับตรงนี้ครับเว้นไว้ ถ้าเราอยากเห็นชัดก็แรงเงาให้เห็นว่า ประมาณหนึ่งมิลถึงหนึ่งมิลครึ่งนะครับ ส่วน มุมด้านบนนี้ก็แรงเงาขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ นะครับก็จะได้เหมือนกับปากเรายิ้มยิ้มหน่อยนึงครับ ส่วนตรง มุมปากนะครับเราก็จะให้มันลึกเข้าไปโดยกดน้ำหนักนะครับจากเข้มมาหาอ่อนนะครับ ใช้ปลายดินสอนะครับระยะที่แคบก็ใช้ปลายดินสอ ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมจะเว้นไว้ประมาณครึ่งมิลนะครับระหว่าง ใต้ริมฝีปากล่างเราก็จะแรงเงา จากเข้มไปหาอ่อนฝั่งนี้ครับเข้มไปหาอ่อน นี่ผมจะแรเงาแบบช้าๆให้ดูนะครับ ใช้การฝนนะครับ โดยการนอนดินสอไปราบกับกระดาษนะครับ แล้วก็แรเงา แล้วก็ถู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 นะ ในแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีสเต็ปของน้ำหนักอะไรมากนะครับ ให้เข้าใจกันด้วยน้ำหนักง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นปากด้านข้างนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอจบคลิปวาดปากด้านข้างไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ วาดด้าน สี่สิบห้า องศาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ